สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty ช่วงโปรใหม่ไฟแลบ วันนี้พี่บ๊วยจะพาไปร้านสำหรับคนรักเนื้อ ที่นี่เขาจะสรรหาเนื้อมาให้รับประทานกัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อออสเตรเลีย เนื้อ ยู เอส เนื้อวากิว เนื้อไทย ร้านจะเป็นยังไงนั้น ตามพี่บ๊วยไปกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอาหารที่หาญกล้ามาตั้งอยู่ที่อารีซอยสองครับที่ผมบอกว่าหาญกล้าเพราะว่าเขาตั้งอยู่ในร้านที่รถเดินทางเดียวครับนั่นหมายความว่าเขาต้องเจ๋งนะครับนั่นคือร้านร้านนี้ครับนี่เลย Kuh Grill and Bar ไปดูว่าเขาเจ๋งอย่างไรทำไมถึงกล้าตั้งที่รถเดินทางเดียวครับข้างใน
ร้าน Kuh Grill and Bar ตั้งอยู่ในอารีซอยสอง สามารถเข้าได้ทั้งทางถนนพระรามหก และพหลโยธิน ซึ่งถ้าเข้าทางถนนพหลโยธิน ให้ขับรถเข้าทางซอยสาม และวนมาที่ซอยสองค่ะ เพราะซอยสองจะเป็นทางวันเวย์ แต่ถ้ามาทางพระรามหก สามารถเข้ามายังอารีซอยสองได้เลยค่ะ จอดรถได้ที่หน้าร้านนะคะ แต่ถ้าจะให้สะดวกไม่แนะนำให้นำรถมาค่ะ เพราะเขามีที่จอดน้อย
สวัสดีครับแม่มาก็ดีแล้วครับที่ถามก่อนว่าคูนี่คือเป็นภาษาเยอรมันที่แปลว่าเนื้อ
สวัสดีครับ แปลว่าวัวตัวเมียครับ
อ๋อแปลว่าวัวตัวเมีย
ใช่คือจริงๆแล้วอะครับสเต็กที่ดีหรือเนื้อที่ดีของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือยุโรปเนี่ยมันจะมาจากวัวตัวเมียเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
อ่า
นั่นหมายความว่าร้านร้านนี้เน้นสเต็กของเนื้อวัวที่ดี
ใช่แล้ว
จุดเด่นของ Kuh Grill and Bar คือเนื้อที่ไม่ใช้เนื้อ freeze ด้วย
ไม่ใช้เนื้อ frozen เลย
ทำไมครับ
เนื้อที่ดีอะครับมันควรจะต้องแบบจากฟาร์มแล้วมาถึงผู้บริโภคเลยเนี่ยมันควรจะต้องแบบ
รู้
ชุ่มฉ่ำมีเลือดมีทุกอย่างอุดมอยู่ในนั้นถ้า
เขาเรียกว่าชิลมา
ตัวผมเองก็คือจะไปถึงที่เขาจัดเก็บเลยเพื่อให้มันรู้ว่ามาถึงลูกค้าเนี่ยเป็นของดีจริงๆเขาชิลมาจริงๆ
ที่คำถามถามว่าเนื้อชิลกับเนื้อ frozen เนี่ยมันยากอย่างไรในการซื้อครับ
หาไม่ยากมากเท่าเก็บเพราะว่าเราจะมีอายุในการเก็บแค่อาทิตย์เดียว แต่ว่าเราก็อยากให้ลูกค้าได้ของดีจริงๆอะครับคือถามว่าดูรู้ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไงถามผมตรงๆดูยากมากแต่ถ้ากินแล้วอะรู้
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเอาเนื้อเนื้อเน้นเน้นจริงๆเน้นเนื้อจริงๆร้านนี้นะครับอาครูนะครับดูสินี่เป็นเนื้อส่วนไหนครับ
เน้นเนื้อเลยครับ อันนี้เป็น striploin ครับ
striploin คือส่วน
อ่าส่วนติดกับสันนอก
นี่ครับ
อันนี้เป็น tenderloin ครับสันในอันนี้เป็นเนื้อ Australian
และนี่คือสปาเกตตี้มิโซะซอส
เป็นมิโซะครีมซอสไปแล้ว
และนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็น trio ครับเป็นอาหารทานเล่นอ่าเรียกน้ำย่อย
งั้นแสดงว่าต้องกิน trio ก่อนสิ
อ่าได้เลยครับลองดูก่อน
ความเจ๋งของ trio ของเราคืออะไรครับ
อันนี้ครับจริงๆเมนูทุกอย่างในร้านนะครับผมจะพยายามเลือกวัตถุดิบที่สดมีคุณภาพอีกอย่างหนึ่งคือในร้านผมไม่ใช้น้ำตาลเลยความหวานทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติทั้งหมด
วัตถุดิบล้วนๆอ่าเผือกทอดแล้วก็มีอะโวคาโด
ใช่ข้างบนเป็นเผือกทอดครับ ใช่ครับ
อร่อยมาก ต่อไปให้ชิมอะไรดีครับ
ชิมพาสต้าก่อนก็ได้ครับ เมนูในร้านส่วนใหญ่ผมจะพยายามฟิวชั่นญี่ปุ่นเข้าไปครับเพื่อให้มันทานง่ายขึ้น เพราะถ้าเกิดเป็นฝรั่งจ๋ามันอาจจะทานยากหน่อยแบบครีมอาจจะเลี่ยนไป
อืม
อันนี้ผมเลยใช้มิโซะ
ทำไมถึงเลือกเป็นแบบเราฟิวชั่นกับญี่ปุ่นนะครับ
ตัวผมเองอะครับผมอยู่ครัวญี่ปุ่นมาตลอดแล้วก็แต่ตอนเรียนผมไปเรียนเป็นครัวยุโรปก็เลยลองเอามา
อืม
mix กันดูว่ามันน่าจะเข้ากันดี
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
ก่อนที่กินเนื้อครับเมื่อกี้มีเกลืออยู่ให้ผมผสมไงครับ
ลองกินทีละตัวก็ได้ครับอยากให้ลองทานกับเนื้อดูว่าเกลือแต่ละตัวเนี่ยกินแล้วรสชาติเนื้อจะแตกต่างกันยังไง
อ่า
คุณลองทานดู
โอเคสิครับว้าวจุดเด่นของเนื้อจริงอย่างที่บอกว่าร้านนี้จะไม่ใช้เนื้อ
ใช่
frozen ไม่ใช่เนื้อแช่แข็งมา
ใช่ ครับผม
จะใช้เนื้อ chill ที่มีเลือดมีเนื้อออกมาสด
ใช่คือจริงๆมันจะจูซี่ข้างในมันจะ มีเยอะกว่าเนื้อ frozen รวมถึงกลิ่นเนื้อเฉพาะตัว
ๆรู้สึกนิ่ม นิ่มแล้วก็อย่างที่บอกน้ำจะเยอะ
ใช่น้ำมันจะเยอะค่อนข้างเยอะกว่า
กลิ่นหอมหรือว่ากินกับวาซาบิ
ได้หมดเลยจะได้ไม่เบื่อ
อ่าสนุกสิทั้งนั้นเป็นเรื่องสนุกนี่วาซาบิดองนะครับ
ใช่ วาซาบิดองมันจะช่วยแก้เลี่ยนด้วยเพราะจริงๆเนื้อญี่ปุ่นมันจะค่อนข้างเลี่ยนไขมันมันค่อนข้างเยอะ
ก็ อยากชิมเกลือแล้วครับ
ลองทานเป็นเกลือไวน์ดูก็ได้ครับ
ปั๊บเลย
ปกติเกลือเขาจะใช้น้ำน้ำเกลือปกติแล้วก็ตากให้แห้งแล้วมันจะกลายเป็นผลึกเกลือ
อืม
ตัวนี้เขาจะไวน์เข้าไปผสมด้วยแล้วก็ตากให้เป็นผลึกเกลือ อันนี้เป็นเกลือจากแม่น้ำของประเทศอิตาลีครับ
นอ
เขาผสมน้ำที่มันเป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำแร่ของที่อิตาลีอะครับ
โอ้น้ำแร่ ความเค็มต่างกัน
ใช่
ต่างจากเกลือไวน์เมื่อกี้
ใช่อันนี้เป็นเกลือจากหินลาวาครับ
หินลาวาอ่ามาเกลือหินภูเขาไฟ
อ่ะลองดูครับ
ก็จะไม่เค็มมาก
ใช่มันจะไม่เค็มมากคือจริงๆอ่ะเกลือพวกนี้ถ้าทานเปล่าๆกับทานกับเนื้อคนจะมันจะคนละรสชาติกัน
ชอบอันนี้
โอ้
อันนี้เกลืออะไรครับ
อันนี้เป็นเกลือ smoke ครับเขาจะใช้ไม้อบตอนที่ จะขึ้นผลึกเกลือกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นหอมๆไม้ไม้ไม้เผา
เกลือ smoke ครับ อืมมีกลิ่นควันไม้จริงมีกลิ่น smoke เรียบร้อยแล้วได้ชิม
ใช่มันจะกิน
perfect มาก อันนู้นครับ
อันนี้เป็นเนื้อ Australian ครับ อย่างตัวนี้อะครับมันจะเป็นเนื้อ Australian grain-fed หนึ่งร้อยห้าสิบวัน คือวัวปกติเขาจะเลี้ยงด้วยหญ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้เขาจะมีเลี้ยงด้วยธัญพืชหนึ่งร้อยห้าสิบวัน ด้วยผสมเข้าไป
จิ้มอะไรครับไม่ต้อง
ได้ลองดูลองดูรสชาติเนื้อก่อนก็ได้ครับ
เห็นมันมีดำๆด้วยลองวาซาบิได้ไหมครับ
ได้ ได้ครับลองดู
อืมใครที่ชอบเนื้อเต็มๆคำ ต้องนี้เลยคุณผู้ชมครับใครที่ชอบเนื้อคุณภาพดีนะครับสามารถมาที่ร้านคุณท็อปได้นะครับหรือว่าเชฟท็อปนะครับ Kuh Grill and Bar นะครับ
เรียนเชิญได้ที่ร้านนะครับ Kuh Grill and Bar เราเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ
สุดยอดผมวันนี้ขอบคุณคุณท็อปมากครับผม
ขอบคุณเช่นกันนะครับ
กติกาการร่วมสนุกก็ง่ายมาก โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด รับไปเลย gift voucher เพียง ห้า ท่านแรกเท่านั้น แต่ต้องโทรเข้ามาหลังรายการจบนะคะ ติดตามรายชื่อผู้ชนะทาง Facebook ของรายการนะคะ